เบิ่งร้านนะ เบิ่งที่เจ้าน่ะ เจ้าจะเบิ่งได้ เจ้าเบิ่งได้ เจ้ามีรู้จัก เจ้าละอยู่กลาง เจ้าเลยมาแบบนี้
มันใกล้ชิดกับร้านนั้นโพดได้ เขาจะว่า
เออ มันไปบังยายหวังเกิน ต้องหยบไปนู่น
เบิ่งที่ เออ ทางหน้าเหลียวไปนั่น
แต่ที่จริงมันก็ตรงเขตอยู่ แต่ว่ามันจะบัง
กลางร้านบอก เออ กลางร้านเลยเมื่อกี้
ร้านข้าวโพด
เขาจะเอาก๋วยเตี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้
นั่น
ก๋วยเตี๋ยวตั้งไว้ริมนี้
เอามาประจำตำแหน่ง
ก๋วยเตี๋ยวเขาต้อง
แม่สาวสาวกลางไม่ได้
ตั้งไม่ได้
มาแม่
ยกนิดเดียว
มันไม่หนักนะคะ แต่มันเกะกะเฉยๆ
นี่ละ
แม่น ประมาณนั้นแหละ ทีนี้ก็จัดเสาให้มันตรง ของตุ๊กตาเอาออกนิดหน่อย เบี้ยว
โอ้ ลืมพาเนาะ เขาลืมพาเสามา
เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวมันต้องอยู่ตรงนี้
โอเค
เพราะว่าทางโน้นเขาไปไม่ได้ เพราะมันติดกับป้าหวังแล้วไม่ได้เสื้อผ้า
โอเคแล้วนี่ สวยเลย เหมาะเลย
ไปที่ห้องไปใกล้ชิดกับเนื้อเปิดห้อง
นี่นะคะ
ว่าไป
แล้ว ตีนะ อย่ามาตี
ลงมา ลงเดือน 11 12 เดือนก็ดี
ไม่ได้น้ำมือไงหรอกน้ำข้าวมือ
ตีตอนมันอันนี้ละ ตอนมันยังอ่อนอยู่ละ
ทำไมไม่จัดร้านให้เสร็จแล้วค่อยไปก็ได้ไหมตลาดน่ะ ถ้าจัดร้านไม่เสร็จมันก็ไม่ได้ขายอยู่ดีไหม
มาเพราะว่า
ทำไมไม่จัดร้านให้เสร็จแล้วค่อยไปตลาดก็ได้ไหม
พวกมันมาไว้เลย
เอาก็บอกแกกลับก็ได้
เออ แกจะได้กลับกลางวัน
เออ ไม่ แกก็กลับไปนอน แกมาจากนู่นแล้ว
บ่าย อันนี้มันบ่าย 3 แล้วบอก
ทุ่มละฮอดบ่าย 3 เนาะ
ไปเลย ไปเลย เอาโต๊ะนั้นมาตั้งไว้ในโต๊ะนั้นนะ เขาเปิดประตูได้เด้อ โต๊ะนั้นมาตั้งไว้นี่
ก็ได้ไหม ตั้งไว้ตรงนั้นอ่ะ
ให้เปิดประตูได้
เออ
ได้ ได้ ได้
โอ้ย มันไม่ได้ตกบ่อย
ภาษามันจะมาตั้งแล้วก็จะไปเนาะ
ไม่เป็นไร
เจ้าหรือปิ๊
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมีร่มมาใส่อยู่
ไป ไป ตามเรา
มันต้องหาผ้ามาใส่อยู่ เออ มันต้องมีผ้าปิดของมันอยู่แล้ว วางตรงนี้แหละ
โต๊ะนั้นน่ะ
ความหมายคืออยากให้เจ้าของร้านนะอยู่ให้มันเสร็จงานก่อน
ไม่เป็นไรหรอกโต๊ะนั้นน่ะ เอาให้เรียบร้อยเลยนะ อันแรกแล้วก็นี่
ล่องโจรสู้มาแล้วก็ดีเรื่องหลายเออ
เออ ต้องเอาหมุด
เออ ต้องตีนะ
ต้องตีหมุดตีอันนี้
โจรลงมาแล้วก็ดีเลย
ยึดไว้ อุ้ย แกไม่ได้อันนี้หรอกโพนะ
นั่นแหละ เอาไว้นั่นแหละ เดี๋ยวกลับมาทำ
บ่าย 3 แล้ว
เวลาจะได้ก่อนนะเนาะ
เออ ไม่ได้ต้มเยอะ ขอหอมไป
อันนี้บ่ไปนะ มาแม่แกงถือกล้องนะ
ได้แล้ว
อันเตาแก๊สกับนั้นเอาไปหั้น เตาแก๊สกับอันนั้นเอาไปหั้นเด้อ เตาเอาไว้หั้นนะ เตาแก๊ส เออ แล้วก็ถังแก๊สเอาไว้ที่หั้นนะ เออ เอาเรื่องนั้นจะพาเมื่อได้ ไปเดี๋ยวแล้วเขาไอ้นี่บอก
เดี๋ยวมาพูดที่โลกเพื่อนทำงานน้ำเดียวซื้อห้ามื้อมันเอามาทำงานนะ
เปรี้ยว
วันนี้ คนงานมาเก็บยางเด้อ ไปมือเลอวางไป ขึ้นไปคะแน่ให้ผู้นะ <laughs> เดยางกูเดียวอยู่หั่นเด <laughs> วันนี้เก็บขี้ยางไปขายนะพี่น้อง ครบรอบ ยายโซก็ไปแล้วนะ ไปตลาดนะ ร้านยังจัดไม่เสร็จนี่รีบไปตลาดนะ ยังกะว่าจะได้ขายเลยนะคะ
จะเอายังไงต่อครับ ทีนี้จะย้ายหรือยังไง
ก็เจ้าของบ้านไปแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้ว <laughs> ก็บอกอยู่ว่าอย่าเพิ่งไป ให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยไป ก็ยัง
ไม่เสร็จครับ
เออ
เราไม่รู้ว่าเราจะจัดยังไงนะทีนี้
ข่อยก็งึดกับป้าโซหลาย เราก็ทำอะไรต่อไม่เป็นแล้วทีนี้ เพราะเจ้าของร้านไม่อยู่แล้ว <laughs> ฮะ ได้อยู่ได๋ เหล็กปองงอยก็ได้อยู่ แต่ต้องเอาอัน เอาพลวามาตัด เอาหินเจตัด
นะฮะ เรามาดูด้านในนะฮะ โต๊ะก็ซอก็ทำได้ดีเลยนะครับ
อย่าเอาย่ำลง ลงแห้ง มันโดน โอ้ย เอาไม่อยู่เลยจ้ะ ตีลงแล้วคือแน่นอีหลี แล้วหมุน
แล้วด้านหน้าคือ
มันกระแซว
ด้านหน้าคืออะไร
เป็นหน้าร้าน
หน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยว
เออ น่าจะเป็นการตั้งหน้าร้านข้างหน้า
ติดตามเลย
ตั้งร้าน ทำกับข้าวด้านหน้า
แต่ว่าโต๊ะหน้าก็น่าจะมีข้างนอกด้วยนะ
กินได้ทั้งข้างในและข้างนอก
เออ แต่ข้างในก็จะมีพัดลมให้ มีอะไรให้
ใครอยากนั่งเย็นๆนะมานั่งข้างในนะครับ นี่จะทำเพื่อต้องนะครับ รถมีสองรถเรียบร้อยเลย สวยนะครับ สวย โอเค ทุกคน โอเค โอเคมาก
ที่จริงแกเอากันสาดมาต่อก่อนก็ได้เลยเนาะ ตรงนี้เนาะ
เออ ข่อยว่าอย่างนั้นโลกไปแล้ว
บ่ เราเรื่องนี้มันบ่ โอ้
กันสาดแกก็มีตั้งสอง
สีแดงว่าสหรัฐสีแดง
ตำเหรอ
บ่ แม่น
มีคนยัง
ตามได้เหล็กปองอ้อยมาเอ็ด
ตู้แช่นี่
เตาะ ยึด
ตู้ใหญ่แช่
คือได้อยู่อันเหล็กอันเส้นนะ
นี่นั่งกินข้าวกันมานั่งกินอย่างนี้
ลมมาโตนผู้มานะไปเลยละนี่นะ
โอ้ย
<laughs> มี
พอดีแล้วนะคนเลยอุ้มผูหงายเงิบเลย
หงายเงิบไปพุ่นละข้างหลังพุ่นละ
ต้องพุทธรักที่ดีไปแล้ว
ใช่ใช่
พุทธรัก มาอยู่
ลมมาแต่ละครั้งนะมันโดดเขาอันภูเหล็กไฟนี่ได้มานะพี่น้องเอ้ย
จอดอยู่นั้น ลงมาเลยพอดีไปเลย
นั่งกินข้าวชมวิว
แค่นี้นะมันไม่ได้อยู่นะ
ก็เล็กจะซื้อมีอยู่ ต้องเป็น ไม้
<laughs> ไหมโต๊ะเอาบ่
พูดเป็นลักเลยเป็นเสา
พูดเป็นลักยึดไว้เลยเนาะพวก
เป็นเสาลงเลิกๆพูดเดี๋ยวนี้ได้อยู่แต่มัน
จ้า
ว่าจะมี ต้องเสาไง
อันนี้
คันเล็กมันกระทอดพูดเลย
อัน หน้าฝนน่ะมันไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเข้าหน้าหนาวหน้าไอ้นี่เนาะพวกเนาะ
นั่นละนั่นละ
ลมมันแรงมากนะ
ต้นลง ต้นไม้
อันนี้สายอะไรครับพี่หยกสายอินเทอร์เน็ต
สายเน็ตนะนี่
กลัวมันขาด
สายเน็ตกับสายกล้องวงจรปิด สายอันอะไรนะ
มีอะไรมาเกี่ยวขาดเออ
ไอเนี่ยอะไรนะ โซลาร์เซลล์
สายอินเทอร์เน็ตนะครับนี่ครับ สายอินเทอร์เน็ตกับสาย ไฟโซลาร์เซลล์